ไลฟ์สตรีมทุกวันที่ Twitch ที วี ทับ GawGaBa ลิงก์ใต้คลิปครับ
อยู่อยู่ห้องเล็กต้น
ในวันไหน
มีกล้องไปทิ้งให้ปะ
ตายตาย
ซ้ายห้องลึกลึกซ้ายลึกซ้ายลึก
ไปไปช่วยเพื่อนหน่อย โอ้ โอ้ my god dude. Look at that shot, look at that shot.
ถ้าปืนไม่ถีบไอ้
ไนตี้มา
ไนตี้มา
อ๋อมีกล้อง
มีมีมี
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
โอ้ my god
อู้แย่
ก็สองคนหนึ่งก็สองคนหนึ่งก็สองคนหนึ่ง
ก็นอกห้องเทสลงกัน ไว้กล้อง
เอาไปลง
แต่หน้าจอเหรอ
เออหน้าจอ
เวิร์กช็อปเวิร์กช็อป
What the fuck
ช็อปเวิร์กช็อป เมื่อกี้ดิฉัน drop ลงไปไม่เจอแทงพี่ตายเฉย
เบิ้ล
เอาเวมาดิ มันกำระเบิดมันกำระเบิด หน้าเจาะหน้าเจาะสุดท้าย ตีแล้ว
โอ้
อ่ะยูดู
บันไดแดง
ตัวนั้น
ท็อปเลทท็อปเลทยังอยู่นะ เนี่ยชิดแหละ บันไดเล
เราต้องนัดเอาอ่ะไอแดงอ่ะ
อยู่ข้างบน
เราต้องนัดเอาอ่ะไอแดงอ่ะนั่งระดับนั่งระดับนั่งโกโยยังนั่งอยู่ปิงห้าพิกเซลระวังนะยังนั่งอยู่
อยู่ข้างบน
ลงไปละ
มีตัวอยู่
กระหลาดยังมีตัว
ใช่กระดาษ
กูลองกลับ
ซาดี้ยังอยู่
กระดาษตาย
มีมีตัวหนึ่งอยู่คารูม ไม่ก็ฮอลเวย์อ่ะ
ถ้าลุมไปแล้วถ้าลุมไปแล้วถ้าลุมเกียร์
โอเคโอเคโอเค
ตอนโทพี่
นิ้ว
ตอนทิ้ง
เฮ้ยลาโน เราตาย What the fuck
โคตรหรอแมนว่ะ
โอ้ยเฮียกูเดินเข้าซ้ายแล้วออลิกเหลือหนึ่ง
เฮ้ยอยู่ในคารูมตัวหนึ่งคารูมน็อกละน็อกไหม
ไม่โดนสปอตแม็ก
น็อกยัง
น็อกละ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 
เข้าไว้อะออลิกเหลือหนึ่ง
พี่กล้องมองผมหากล้องมองไม่เจอ
เหลือแล้วเหลือหนึ่งเหมือนกันนะ เดินเทรดได้อยู่
อ๋อกล้องดีฟอล
ยังจอด
เกมเลยนะ
จอดไม่ได้นะ
ไม่จอดไม่ได้เหรอผมผมให้ผมให้
ออลิกตาย
เออเดี๋ยวผมลงไปนี่ให้เดี๋ยวผมลงไปนี่ ลงไปเคลียร์นี่ให้
โดน
ได้แล้วครับ ผมจะตัดให้
อยู่ในเกมอยู่ในชิดขวาชิดขวา
โอ้ my god
โอ้
โอ้ my god
บ้าโคตรตึง
Your mission is to locate and defuse a bomb. You have dropped the defuser. The defuser has been recovered.
โอ้ยผมมีสองตัว
น้ำดำ
น้ำยิงมา
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วเชียนอ่ะไปบนแล้ว ใส่แอตโตเลย
ถูกโคตรบาปเลย
ใกล้ไหมเนี่ยมีคนอยู่หน้า
หน้าจอ
ไม่มีโรเตทนะ
ประตู ห้องน้ำยิงมาห้องน้ำยิงมาหลัง
ไม่มีหนามขึ้นไปเลย เลยในห้องน้ำ
ห้องน้ำตายห้องน้ำตายแล้ว
จะมีจะ ตายแล้วตายแล้ว
พี่ โรเทตได้ได้โตฟรีได้โตฟรีไอโตไม่มีคนเลย
ไอตัวไม่มีคนนะ
ใช่เดินเข้าได้
อยู่อยู่
ตายหนึ่ง
อยู่หาท้าย
ตรงไหนนะ
ในโทฟี่ตัวสุดท้ายโทฟี่
เดี๋ยวข้ามเลยเดี๋ยวข้ามเลย
โอ้ my god how I win this บนเลย
เปิดแฮท
เปิดแฮทปล่อยไปปล่อยไปมันกวนตีน มันไม่ให้เราอันนี้ สี่สิบวิสี่สิบวิเตรียมเข้าซ้ายเลย
ความตาย
หนึ่งบูอยู่บูบู ดีไฟ
บูตายบูตาย What the fuck
ตัวท้ายอยู่ข้างบนอ่ะไอเป็นคาเมล่าปะ
Let me S let me S bro
รีวิวอยู่ไหนอ่ะ
What พี่บวย
I don't know เชื่อ
โอ้ What the fuck
มารู้มองแคทอยู่นะล็อบบี้เอามารู้จะขึ้นนะ
ขึ้นไหน
ขึ้นแฮทขึ้นแฮทเลยมิทติ้งเลยขึ้นเลยเข้าแล้ว
อ่าหน้าต่างคู่ เหลือครึ่งนึงไอ้เหี้ยหัวอย่างขาว
พิซซ่าตัว
บันไดวีซ่าขึ้นแล้ว เปิดแล้วไปโล เข้าแล้ว
ตัวเข้าซ้ายแล้ว
วีซ่า อู้แดงเดี๋ยวขึ้น
Op four last stop standing.
ไปปะ
ไปรอดไปรอด
ไปรอ
รอสไปรออยู่จะไปรอ
รอได้รอได้ เล่นหลังรอได้ ชิดขวานะล่าสุดอะบวย
สวยเก็บเอ็ด
เออีกแล้ว
อีกแล้วอีกแล้วเอ็ดอีกแล้วอีกแล้ว Hello YouTube Hello YouTube
ผมดักอยู่ผมดักอยู่
fifteen seconds left.
มันอยู่ไกลไซส์มาก ไม่ได้หรอก
Time expires in ten seconds. Op four eliminated. Mission successful.
สามสามไปทุกคน
ว้าว
เก็บเก็บล็อบบี้อยู่ล็อบบี้เลยหน้าประตูใหญ่
มันเก็บบอมลงเมนไปแล้วลงแมนอ่ะโอเค
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Well play team.
เฮ้ย
เฮ้ย top red ตัวหนึ่ง top red ตัวหนึ่งบัณฑิต
เลนมาทำเลนมา
เก้าตัวตัวจะถึง
อุ้ย โดนซีโฟนด้วย
เมนเมน
เอ๊ะขึ้นแอตโต้เหรอ
ขึ้นแอโตขึ้นแอโต ตาย
สวย
Oh my god.
เอ๊ะแป๊บนึงนะผมจะใส่เมาส์กัน
รอพีค
มีไฟฟ้าอยู่
มันมี เอ ดี เอส นะบ๊วย
ตาย
หลังบ้านตัวนึง
สวย
สวย
หลังบ้าน
บ้านตัวท้ายมั้ง
หลังบ้านตัวท้าย
โอ้แป๊บ reload
ไม่ไม่ top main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 
โอเคเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เข้ามาแทงกัน
ได้เดี๋ยวแพนแพนติ้ง
ปล่อยเจอเลย
มันอยู่ hallway
แผ่นเดียวแผ่นเดียวเดินมาแล้วถึงประตูแล้ว top main กลับไป main ไป main เหมือนจะเดินมา เอ วี
ตายโอ้โหโอ้โห โอ้
แฮ
เออมันไม่น่าผมจะเห็นขึ้นมา ขอแล้วขอแล้วขอแล้ว
Located a bomb.
หลังพิล่าหลังพิล่า
หลังเสาตัว
เฮ้ยปีเตอร์ปีเตอร์หลังนี้ละ
ฟิเตอร์ตายฟิเตอร์ตาย
พิล่าหลังเสาหลังเสาหลังเสาตัวท้ายอ่ะ
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm take.